สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไปชมกัน วันนี้ต่ายนำเจ้า โตโยต้า Hilux Revo ปี 2021 นะครับ รถสวยๆเลย ใช้คำว่ารถสวยๆเลย ไร้ที่ติไร้ตำหนิ สีขาวตัวแคปตัวพรีรันเนอร์รถใช้งานมาเพียงแค่ 39,000 โลแค่นั้นเองพี่ กับเครื่อง 2,400 ซีซีคันนี้ สุดจริงๆพี่เกียร์ธรรมดา เร่งก็ได้แซงก็ดีเกาะถนนก็เยี่ยม เพราะฉะนั้นราคาจับต้องได้แน่นอน ราคาไม่แพงอย่างที่คิดถ้ากลับมาใช้งานที่ MC999 ต่ายนะครับพี่นะ 094-556-1036 เบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญเบอร์ต่าย 094-556-1036 add ไลน์เพิ่มเพื่อน ติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิดเป็นพระคุณอย่างสูง เพราะฉะนั้นวันนี้ รีโวสวยๆ ขาวพรีรันเนอร์คันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดา จำหน่ายเพียงแค่ 529,000 บาทพอพี่ 529,000 บาท เพราะฉะนั้นใช้เงิน 9 บาทออกรถ จบทุกอย่างผ่อนอยู่เพียงแค่ 10,000 บาท 84 งวด พอพี่เข้าใจง่ายเข้าใจชัดเจนกันลำลูกกาคลอง 7 นะพี่นะ MC99 เปิดทุกวันพี่ 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ